นี่คือการแก้เกมครั้งสำคัญของธนาคารแห่งประเทศไทย หลังจากที่มาตรการปราบปรามบัญชีม้าได้สร้างความปั่นป่วนและเดือดร้อนให้กับประชาชนผู้บริสุทธิ์ไปทั่วประเทศ ล่าสุดแบงก์ชาติได้ออกมาแถลงข่าวด่วน ประกาศปรับแนวทางใหม่ทั้งหมด โดยสั่งให้ธนาคารพาณิชย์ต้องเร่งกระบวนการปลดล็อกบัญชีที่ถูกระงับผิดพลาด ให้เสร็จสิ้นภายใน 4 ชั่วโมง หรือไม่เกิน 1 วัน ทำไมถึงต้องรีบแก้เกมขนาดนี้ ก็เพราะว่าสถานการณ์มันเริ่มบานปลายครับ นับตั้งแต่เริ่มใช้มาตรการ มีบัญชีที่ถูกระงับไปแล้วกว่า 100,000 บัญชี และที่น่ากังวลที่สุดคือ มันได้สร้างความตื่นตระหนก จนประชาชนในบางพื้นที่เริ่มแห่ถอนเงินสดออกจากธนาคาร เพราะกลัวว่าบัญชีของตัวเองจะถูกระงับไปด้วย ซึ่งนี่คือวิกฤตความเชื่อมั่นที่แบงก์ชาติจะปล่อยไว้ไม่ได้ สำหรับแนวทางใหม่ที่ประกาศออกมา ข้อแรกที่สำคัญที่สุดคือความเร็วครับ แบงก์ชาติสั่งให้ยกเลิกการรอ 72 ชั่วโมง หรือ 7 วันทิ้งไปได้เลย โดยกำหนดกระบวนการใหม่ที่รวดเร็วขึ้น คือให้ธนาคารพาณิชย์ต้องดึงข้อมูลจากตำรวจไซเบอร์มาตรวจสอบวันละ 3 รอบ แล้วส่งกลับไปให้ตำรวจประมวลผล ก่อนจะส่งกลับมาให้ธนาคารปลดล็อก ซึ่งวงจรทั้งหมดนี้จะต้องเสร็จสิ้นภายใน 1 วัน ข้อที่ 2 คือการปรับปรุงการแจ้งเตือน จากเดิมที่หลายคนงงว่าถูกระงับเพราะอะไร ต่อไปนี้ธนาคารจะต้องแจ้งลูกค้าให้ชัดเจนผ่าน SMS หรือ Mobile Banking ว่า เป็นการระงับธุรกรรมชั่วคราว และระบุจำนวนวงเงินที่ถูกระงับให้ชัดเจน พร้อมทั้งบอกขั้นตอนว่า เจ้าของบัญชีจะต้องทำอะไรต่อไป และอีกประเด็นที่สำคัญมากที่สังคมยังสับสนกันอยู่ ก็คือความแตกต่างระหว่างคำว่าระงับกับอายัดครับ ซึ่งปลัดกระทรวงดิจิทัลได้ออกมาชี้แจงว่าสองคำนี้มีความหมายและผลทางกฎหมายที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ สิ่งที่เรากำลังเจอกันอยู่ตอนนี้ ส่วนใหญ่คือการระงับธุรกรรมครับ ซึ่งเป็นอำนาจของศูนย์ AOC 1441 เมื่อมีผู้เสียหายแจ้งความเข้ามา ศูนย์จะมีอำนาจสั่งชะลอเฉพาะจำนวนเงินที่ถูกโอนไปนั้นเป็นเวลา 7 วัน เพื่อป้องกันไม่ให้เงินถูกโอนต่อไป นี่เป็นการระงับแค่บางส่วน ไม่ใช่ทั้งบัญชี ส่วนการอายัดจะเกิดขึ้นได้ใน 2 กรณีเท่านั้น กรณีแรกคือตำรวจสั่งอายัดเพื่อใช้ในการสืบสวน ซึ่งอาจจะอายัดแค่จำนวนเงิน หรือทั้งบัญชีก็ได้ และกรณีที่ 2 ที่รุนแรงที่สุดคือ เมื่อปปงตรวจสอบแล้วพบว่าคุณเป็นม้าตัวจริง ในกรณีนี้บัญชีธนาคารทุกบัญชีของคุณจะถูกระงับการใช้งานทั้งหมดตามกฎหมายของปปง ทีนี้ก็มาถึงคำถามที่คนส่วนใหญ่กังวลที่สุดครับ ว่าถ้าเรารับโอนเงินมาจากคนที่ไปพัวพันกับบัญชีม้าแล้ว เราจะโดนอายัดไปด้วยหรือไม่ ปลัดกระทรวงดิจิทัลยืนยันว่า โดยหลักการแล้วยังไม่ถือว่าเป็นผู้กระทำผิด แต่เงินจำนวนนั้นจะถูกชะลอไว้เพื่อตรวจสอบความเชื่อมโยง ซึ่งหากพบว่าเราเป็นผู้บริสุทธิ์ ก็จะเข้าสู่กระบวนการปลดล็อกทันที ดังนั้นภาพทั้งหมดในตอนนี้คือ ภาครัฐกำลังพยายามปรับจูนมาตรการครั้งใหญ่ เพื่อให้เกิดความสมดุลระหว่างการช่วยเหลือผู้เสียหายให้ได้เงินคืน กับการไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนผู้บริสุทธิ์ ซึ่งก็เป็นความท้าทายอย่างยิ่ง เพราะจากการตรวจสอบก็พบว่ามีบัญชีจำนวนไม่น้อยที่เชื่อมโยงกับบัญชีม้าโดยตรง การแยกปลาออกจากน้ำในครั้งนี้ จึงไม่ใช่เรื่องง่ายเลย คุณคิดว่ามาตรการใหม่นี้จะสามารถแก้ปัญหาได้จริงหรือไม่ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ และอย่าลืมกดติดตามช่องตามกระแส podcast ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ